มาดูลูกน้องตัดหญ้า ตัดหญ้าไว้วัว มาดูสวนเกษตรอันเจ้ก่อน เจ้ก่อนคุณนายบุรากำลังปลูก ต้นมะขาม <laughs> ต้นมะสีดา โอ้ปลูกหลายต้นแล้วเนี่ยขนุนก็มีความตัวนี้
แม่บุราที่เอาแจ้บ่ค่ะ
ต้นอินทผลัม ของคุณนายก่อนกำลังปลูกก็จะต้นสองต้นหรอวะ
สองต้นสองต้น
โอ้
อินทผลัมแม่บุรานั่นน่ะ แล้วติดตามตอนต่อไปจะเป็นยังไง
สายพันธุ์มาจากโคลัมเบียอย่างดีเลย หาคากับตะไคร้มาปลูกไว้ สะขุดไม้ ขุดไม้ต้องปลูกตะไคร้ปลูกหญ้า ปลูกคา ป้องกันดินไหลลงไป
มาติดตามตอนต่อไปนะสวนแม่บุรานะ ดูตอนต่อไปนะคุณแม่บุรากำลังจะปลูกเนี่ย
โอ้สวนเกษตรเพิ่น
ดีไหม
จากแม่ค้าจะไม่เป็นสวนเกษตรแล้วได้บาทเนี่ย
เออ
เปลี่ยน <laughs>
ชีวิตพลิก
เป็นแม่ค้าถือแต่ลูกค้าจมไม่หลายขี้คร้านฟังเสียงลูกค้าจมมาซั่น
แม่บุราก็เลยพลิกชีวิตก็เลยพลิก
เออ เปลี่ยนวิถีชีวิตมาเป็นโอ้ปลูกของ
ดูนะเนี่ยดูสวนแม่บุราตอนต่อไปเด้อ ถ้าอยากก็มาเลยนะ